สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ก็อยู่กับลูกค้านะคะ ที่ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะ ที่เรียกได้ว่าโด่งดังมากๆในโลกออนไลน์ตอนนี้แล้วก็คุณภาพนะคะ ลูกค้าประทับใจสั่งทานต่อเนื่องแล้วก็มีการบอกต่ออย่างแพร่หลายนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะ มีความประทับใจกับสินค้าตัวนี้มากๆแล้วอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเองนิดนึงชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อพิมพวรรณค่ะ
พิมพวรรณนะคะ เป็นคนจังหวัด
จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
สมุทรปราการนะคะ อายุเท่าไหร่เอ่ย
49 ค่ะ
49 นะคะ แล้วก่อนทานนะคะ พี่พิมพวรรณมีอาการปวดส่วนไหนในร่างกายคะ
ปวดหน้าขาล้าวมาที่ขาหนีบ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่ปกติอ่ะ
จ้ะ
พี่เป็นหมอนรองกระดูก
หมอนรองกระดูก
พี่หมอนรองกระดูกพี่แตกแล้วพี่ผ่าหลังมาแล้วหนึ่งครั้งแล้วก็ผ่าสะโพกมาครั้งหนึ่ง
ค่ะผ่ามาแล้วจ้ะ 1ครั้งค่ะ ค่ะ ก็คือผ่ามาทั้งหมด2ครั้งผ่าหลัง1 ครั้งผ่าสะโพก2 ครั้ง
แล้ว ใช่แล้ว ค่ะแล้วล่าสุดคุณหมอก็นัดจะผ่าครั้งที่สาม
ค่ะ
แต่ว่าพอดีพี่มาเจอดีบูลก่อน
เจอดีบูนก่อน แล้วก็ก่อนที่จะทานค่ะมันมีอาการปวดยังไงอยากให้พี่พิมพวรรณเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
มันปวดตั้งแต่หน้าขาค่ะล้าวไปที่ขาหนีบแล้วก็ล้าวไปที่มดลูกแต่ว่าไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าต้องตัดมดลูกทิ้งแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผ่าสะโพกอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สามเพื่อที่เพราะว่าขาเริ่มอ่อนแรงแล้วพี่ก็เดินไม่ได้
ค่ะ ผ่าสะโพก อ๋อเดินไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่พิมพวรรณนะคะก็จะมาบอกว่าตอนที่นอนติดเตียงตอนที่ยังไม่เจอผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยนอนติดเตียงมา2เดือนแล้วตอนที่เดินนะคะเดินกระเพกแบบไหนนะคะเดี๋ยวให้พี่พิมพวรรณ ทำให้ดูนะคะ ตอนนอนเป็นยังไงบ้างคะพี่จะนอนแบบไหนอยู่คะ
ค่ะ พี่นอนท่านี้ทุกวันค่ะ
นอนท่านี้ทุกวันคือ
คือนอนมองเพดานทุกวันน่ะ
นอนมอง
เห็นคนอันเนี้ยก็เดินเราก็เดินไม่ได้เราก็นอนมองอ่ะแล้วเวลาพี่ลุกขึ้นน่ะ
ค่ะ ลุกนะคะจะ
ขามันจะพับไปขามันจะพับไปคือพับลงไปเราเดินไม่ได้
พับ ค่ะ อ๋อคือแขนขาอ่อนแรงเลยใช่ไหมแล้วเวลา
ใช่ถ้าเดินอ่ะพี่จะจับอย่างเงี้ยแล้วเดินอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนอะไรมันทิ่ม
ค่ะ อ๋อ
ขามันจะเดินคือเราต้องเขย่งขาไปข้างหนึ่ง
อ๋อค่ะ
เดินแค่ห้องน้ำเนี่ยนะคะไกลกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ ไปไม่ได้แล้วก็คือเดินเดี๋ยวลองเดินให้ดูตอนที่เรายังไม่ได้ทานดีบูนเราเดินแบบไหนคะ
ใช่ พี่เดินอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เวลาไปเข้าห้องน้ำอะต้องเขย่งข้าง
ก็คือมันเหมือนมีอะไรทิ่มที่ขาเราใช่ไหม
ใช่ ใช่มันทิ่มข้างขาข้างหนึ่ง
อ๋อค่ะ
ถ้าเรายืนเต็มเท้ามันก็จะล้มทันทีเพราะเหมือน
มันก็จะล้มพับไปเลยใช่ไหมคะอ๋อค่ะแล้วหลังจากที่ทานดีบูนแล้วคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ใช่ค่ะใช่ พี่เดินได้เต็มเท้าขึ้นนะคะ
ค่ะ
อย่างเราลุกขึ้นจากที่นอนเงี้ย
ค่ะ
เราลุกขึ้นมาเราไม่ต้องจับอย่างเงี้ยเราลุกขึ้นยืนได้เลยแล้วเดินได้เลยใช่
ลุกได้เลย อ๋อ ลุกได้เลยแล้วเดินเต็มเท้าเดิน ตอนนี้เดินได้คล่องขึ้นนะคะ
เดินได้เลย ใช่แล้วพี่ก็ออกกำลังกายได้เหมือนเดิม
อ๋อค่ะออกกำลังกายได้เหมือนเดิมแล้วนะคะ
ค่ะทานไปได้แค่สัปดาห์เดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่ก็เริ่มเดินได้พี่ก็เลยลองออกกำลังกายอีกครั้งหนึ่งซึ่งอาการที่พี่เจ็บร้าวตามขาเนี่ยมันหายไป
ค่ะ หายไปแล้วนะคะ
เหมือนกับพี่ไม่เป็นอะไรเลยใช่
อ๋อ ค่ะเดินลองเดินไวๆหรือมันจะวิ่งให้ดูได้ไหมคะลองเดินไวนี่เห็นไหมคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยไม่เจ็บนะ
เดินได้ ค่ะไม่เจ็บไม่เจ็บ
เจ็บไหมถ้าเจ็บเราจะเดินแบบนี้ไม่ได้แน่นอนใช่ไหมดูจากหน้าตาพี่พิมพ์วันได้เลย
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าถ้าเดินอ่ะมันจะทิ่มถ้าเราเจ็บอ่ะถ้าเจ็บเดินแบบ ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไหวนะคะนี่นะคะก็เป็นหน้าตาของคนที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแล้วว่าหายปวดเดินได้คล่องกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขออกกำลังกายได้นะคะใครที่มีปัญหาดังกล่าวนะคะลองเลยใช่ไหมคะพี่พิมพวัน
ค่ะใช่ ค่ะใช่ ค่ะใช่
ไม่ผิดหวังแน่นอนเนาะ
ใช่ไม่งั้นพี่คงผ่ารอบสาม
เห็นบอกว่าพี่พิมพวันเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยต้องนอนติดเตียงใช่ไหมคะ
ค่ะพี่จะเดินระยะใกล้ๆเพราะว่า
อืม
มันเดินไม่ได้พอเดินแล้วว่าขามันจะอ่อนแรงมันจะพับ
ค่ะ
แล้วอยู่มาวันหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
พี่นั่งหันหลังเนี่ยแหละ
ค่ะ
แล้วพี่ฟังเปิด YouTube ดูพี่ได้ยินคนพูดว่า
อือฮะ
เออปกติผมอะเดินไม่ได้
อือฮึ
ตอนเนี้ยผมออกมาวิ่งได้เหมือนเดิม
อืมค่ะ
พี่ก็เลยรีบหันไปดูว่าเขาทำอะไรเหรอเขาอะไรเออเขาก็บอกว่า
อ๋อเขาทำอะไรอืมคือเป็นอาการเหมือนเราใช่ไหมคะ
ค่ะใช่แล้วเขาก็อายุเยอะกว่าอายุเยอะกว่ามากแล้วเขาก็บอกว่าเขาว่าทานดีบูลหลังจากว่าเขาบอกทานดีบูลพี่ก็ตั้งใจดูว่าดีบูลคืออะไร
อือฮึอือฮึ อ๋อค่ะ
ค่ะแล้วพี่ก็สนใจพี่ก็โทรไปหาเลยโทรไปหาคุณปุ๊กเลยว่าเนี่ยพี่ต้องการผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย
อืม ค่ะ อือฮึ
เพราะว่าพี่เป็นอยู่พี่ลองมาเยอะแล้วยาลองมาหลายขนาดแล้ว
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นไปกว่านี้แต่ลองอีกสักครั้งก็ไม่เป็นไรมันไม่เสียหายอะไรอยู่แล้ว
อืม อ๋อ ค่ะก็เรียกได้ว่าเราเนี่ยทำมาทุกวิถีทางแล้วผ่าก็ผ่ามาแล้วตัวอื่นเราก็ลองมาแล้วจะลองอีกสักตัวก็ไม่เป็นไรแล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ลองผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ หลังจาก ถ้าพูดง่ายๆเลยนะคะ
ค่ะ
บูดีบูลกล่องหนึ่งเนี่ยมันมี5
ค่ะ
ซองทานได้ 5 วันใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณวันที่7
ค่ะ
ก็คือ1 สัปดาห์เราจะเริ่มเห็นผลเลยจากว่าขาที่เราเดินไม่เท่ากันเนี่ย
ค่ะ อือฮึอือฮึ
เดินกระเพกกระเพกเนี่ยขาเราเหยียบได้เต็มเต็มเท้าขึ้น
อือฮึ
แล้วก็เดินไม่มีแบบประทิ่มไม่มีอะไรเส้นทิ่มอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่มีเหมือนเจ็บเจ็บตรงขาหรืออะไรเงี้ยเดินได้ปกติเหมือนเราไม่เป็นอะไรเลย
อ๋อ
ซึ่ง
ค่ะ
พี่อ่ะ
ค่ะ
นัดหมอแล้วว่าอีกเดือนหนึ่งอ่ะ
อือฮึ
อาจจะต้องผ่า
อ๋อค่ะค่ะ
แต่เผอิญมาเจอนี่พี่ก็โชคดีไปไม่ต้องผ่ารอบสาม
อ๋อเรียกด้วยความโชคดีนะก็คือเรียกได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยปวดมากหมอนัดผ่าแล้วล่ะแต่มาเจอ่ดีบูนทานไป1 อาทิตย์7 ซองเท่านั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เราสามารถที่จะลงน้ำหนักได้อย่างเต็มที่เดินได้คล่องขึ้น
ใช่แล้ว แล้วตอนนี้พี่ก็เริ่มออกกำลังกายได้เหมือนเดิม
อ๋อสุดยอดมากๆเลยนะคะแล้วตอนที่พี่พิมพวรรณค่ะดูแบบดูคลิปดูสื่อที่ออกไปอะค่ะตอนนั้นรู้สึกว่าเอ๊ะเขาจ้างมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยมีความคิดไหมคะ
ค่ะ ไม่เพราะว่าพี่ดูแล้วอะ
ค่ะ
คือหน้าตาเขาอะเขาพูดด้วยความจริงใจ
ค่ะ อือฮึ
เราดูคือคนที่เป็นอะถ้าใครไม่เป็นไม่รู้นะว่าความเจ็บปวดอะ
อือฮึ ค่ะ
เวลาเราหายเราจะรู้สึกดีใจแค่ไหน
ใช่
หน้าตามันจะบอกเลยว่าเออเมื่อเราเจออะไรที่เราประสบความสำเร็จอะ
อือฮึอือฮึ
เราจะดีใจมากเลยว่าเออเราเจอสิ่งเนี้ยแล้วเราก็อยากบอกต่อคนอื่นเขาไปว่า
อือฮึ อืมใช่ค่ะ
เออเราทานนี่ดีพี่ก็แนะนำคนอื่นนะ
อืมค่ะ
ที่เขาเป็นน่ะเขาก็บอกว่าเขาจะลองดู
ค่ะ อืมค่ะน่ารักมาก
เพราะว่าพี่อยากให้ ให้คนที่เขาเป็นน่ะเขาหาย
อือฮึ
เป็นมันทรมานมากนะคะ
ใช่ไหมทรมานเนาะ
แล้วคนเราอ่ะจนวันวันหนึ่งนั่งมองนอนมองแต่ฝ้าเพดานอ่ะมันทรมานนะคะ
อืม ค่ะเรียกได้ว่าตอนที่พี่พิมพ์วันเนี่ยปวดมากคือไม่สามารถที่จะเดินได้เป็นระยะเวลา2 เดือนใช่ไหมคะเห็นว่า
ค่ะใช่
นอนกับเตียงอยู่เลยเนาะอืม
ใช่ คือวันหนึ่งอ่ะพี่ได้แต่มองคนเดินอ่ะเดินไม่ได้อ่ะ
ทรมานเนาะแล้วก็มันทรมานมันเศร้าด้วยเนาะพี่เนาะเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่แบบนี้อีกนานแค่ไหนใช่ไหมหมายถึงว่าเราจะต้องอยู่กับภาวะที่เราต้องนอนติดเตียงอีกนานแค่ไหนใช่ไหมคะ
มันทรมาน ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่
อืมแล้วหลังจากที่เราได้เปิดใจลองทานค่ะ พี่พิมพ์วันประทับใจอะไรในผลิตภัณฑ์ดีบูลบ้างคะ
มันเหมือนอะไรอ่ะพี่บอกไม่ถูกเหมือน อะไรจะว่ามันเป็นความมหัศจรรย์ก็ว่าได้
อืม ค่ะ
มันไม่น่าเป็นไปได้ว่ากินแล้วมันจะหายไปในแค่ช่วงเวลาหนึ่งสัปดาห์
อือฮึ อือฮึอือฮึ
แต่หนึ่งสัปดาห์จากเราปวดเป็นเดือนปวดมานานมากอ่ะ
ค่ะ
เรากินไปแค่เนี้ย
ค่ะ
มันหายทันตาเห็นเลยอย่างเงี้ย
เรียกได้ว่าผลลัพธ์คุ้มค่ามากๆเลยใช่ไหมคะถามความคุ้มทุนนะคะมันคุ้มไหมคะตอนแรกที่เราฟังราคาเรารู้สึกว่าราคามันสูงแต่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ เกินค่าค่ะเกินคุ้มคุ้มเกินค่าใช่
เกินค่าใช่ไหม อืมค่ะ
ถ้าเปรียบกับเท่ากับว่าถ้าพี่ไปผ่าอีกรอบนึง
ค่ะ
พี่เสียมากกว่านี้แน่นอน
อืมค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งช่วงพักฟื้นไม่ใช่3 เดือนนะคะ 6 เดือนนะคะเพื่อจะกลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อืม
แล้วเราก็เสี่ยงว่าเราจะเดินได้หรือไม่ได้เพราะเขาไม่ได้รับประกัน
อ๋อ อ๋อนี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะก็การันตีเนาะว่าจากที่คนที่เป็นหนักมากๆผ่ามาแล้ว2ครั้งนะคะไม่ว่าจะเป็นผ่าหลังผ่าสะโพกแล้วก็เป็นหนักที่สุดนี่คือต้องนอนติดเตียง2 เดือน
ค่ะ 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 ใช่ ค่ะ
แต่ทานดีบูลไปเพียงแค่1สัปดาห์นะคะคุณพี่กลับมาเดินเหินได้ออกกำลังกายได้กลับมามีชีวิตที่มีความสุขขึ้นนะคะเรียกได้ว่าก็อยากจะบอกต่อสิ่งดีๆสิ่งนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ เออครอบครัวพี่ดีใจทุกคน
อ๋อค่ะเห็น
ดีใจทุกคนที่กลับมาเดินได้
พี่พิมพวันบอกว่าน้องปุ๊กน้องปุ๊กก่อนที่จะมานี้ต้องเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะว่าพี่พิมพวันเนี่ยเป็นคนโทรหาปุ๊กว่าอยากรีวิวสินค้าดีๆให้เนาะแล้วบอกว่าสินค้าดีๆแฟนพี่พิมพวันบอกว่าคุณต้องรีวิวให้เขารู้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่บอกว่าเผื่อคนอื่นเนี่ยคือเป็นเหมือนเราอ่ะเขาจะได้หาย
จ้ะ อืม
ไว้ว่าเวลาเป็นน่ะมันทรมาน
อือฮึ
ครอบครัวพี่ทุกคนพอใจแล้วก็ดีใจที่หาย
ค่ะ อืมตั้งแต่มาเจอดีบูลค่ะ
ก็คือ เหมือนกับว่าถ้าใครเขาถามเนี่ยว่าน้องเป็นอะไรแล้วทำไมน้องถึงหายอ่ะ
ค่ะ
พี่สาวบอกก็จะช่วยบอกให้ว่าเนี่ยน้องเขากินแบบเนี้ยดีบูมแบบเนี้ยผลิตภัณฑ์นี้เลยนะ
อืม อืมค่ะ
แต่ ทุกคนนะคะถ้าพูดอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใครก็ไม่เชื่อนะคะต้องลองดูต้องลองดู
จ้ะ อา ใช่ค่ะใช่ๆบางทีลูกค้าบางคนก็บอกว่าเออเนี่ยอยากกินนะแต่ก็ไม่รู้ดีจริงหรือเปล่าต้องลองด้วยตัวเองใช่ไหมคะ
มันถึงจะรู้ ค่ะ อันนี้ไม่ต้องจ้างเลยนะคะไม่ต้องจ้างรีวิวเลย
ค่ะ อันนี้คือการันตีจากผู้ใช้จริงว่าไม่มีการว่าจ้างใดๆเนาะพี่พิมพวันเนาะอยากบอกต่อสิ่งดีๆใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่ ใช่ เพราะว่าถ้ามันหายเราคุ้มคุ้มมากค่ะ
ค่ะ
คุ้มเกินค่าเลย
อืมเหมือนเราได้ขาใหม่ไหมคะได้ชีวิตใหม่ไหม
เหมือนเราได้ชีวิตใหม่มากกว่าค่ะ ไม่เหมือนเราได้ขาใหม่
อ๋อ
เหมือนเราได้ชีวิตใหม่
นี่นะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะพี่บอกว่าเหมือนกับเราได้ชีวิตใหม่นั่นคือหมายความว่าดีบูลตอบโจทย์ในเรื่องอาการปวดข้อปวดเข่าได้เป็นอย่างดีนะคะใครที่ฟังคลิปนี้ก็ไม่ต้องลังเลเลยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ ถามว่าราคามันแพงไหม เรากินอย่างอื่นมารู้ว่าถ้าคนที่เป็นมาก่อนเนี่ยจะรู้ว่าเลยว่าไอ้ราคาเนี้ยใครๆก็จับต้องได้
อืม
เราลองมาหลายอย่างแล้วที่มันแพงกว่านี้เราก็เคยลอง
อือหือ
ไก่ลองอีกครั้งหนึ่งมันคุ้มเกินค่าจริงๆค่ะ
อือหือ โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะลองอีกสักครั้งนะคะให้เปิดใจให้ดีบูลได้ช่วยฟื้น่ฟูนะเราจะรู้ว่า
ค่ะ ค่ะ ใช แล้วจะรู้ว่าชีวิตใหม่มีจริงนะคะ
สิ่งดีๆโอ้โหน่ารักมากๆเลยนะคะค่ะถ้ามีคะแนนให้ดีบูลสัก10คะแนนพี่พิมพวันให้เท่าไหร่คะ
ค่ะ พี่ให้เกิน10ค่ะพี่ให้เกิน10 เลยจริงๆค่ะ
โอ้มี10 ให้เกิน 10นะคะนี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงเนาะใครที่มีปัญหาดังกล่าวนะคะพี่พิมพวันก็ได้การันตีแล้วแล้วก็ไม่ใช่แค่พี่พิมพวันคนเดียวลูกค้าทั่วประเทศที่ออกทริปไปนะคะตัวจริงเสียงจริงไม่มีการว่าจ้างอันนี้ confirm
ค่ะ ใช่ พี่ พี่ดูค่ะพี่ดูครั้งแรกอ่ะพี่ตัดสินใจซื้อเลย
โดยดูจากแววตาว่าคนที่ออกสัมภาษณ์คือพี่พิมพวันได้บอกว่า
ใช่เขามีความจริงใจเหมือนกับคนที่เราถ้าเราเคยเจ็บมาก่อนเราเคยเป็นมาก่อนเราจะรู้ว่า
อืม ค่ะ อืม
ถ้าเราเจอผลิตภัณฑ์ดีๆอะไรสักอย่างเนี่ยเวลาเราหายอ่ะ
อืม
หน้าตาเราจะบอกเลยว่าอือหือมันดีจริงๆ
ดูจากหน้าตาก็รู้นะคะเนี่ยก็เป็น
ค่ะใช่ ใช่
เสียงจากผู้ใช้จริงยืนยันจากผู้ใช้จริง
ถ้าพี่ไม่เจอตัวเนี้ยพี่คงผ่าอีกรอบนึง
อือฮึ
การผ่าตัดไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ
ค่ะ
มันน่ากลัวแล้วมันก็เสี่ยง
อืมอืม
แต่ถ้าเจอได้กินดีบูนตัวเนี้ยเราไม่ต้องเสี่ยงพวกนั้นอีกเลยค่ะแล้วก็มีความสุขมากขึ้น
ค่ะ แล้วของเขาดีจริงอย่างที่เขาออกโฆษณาไหมคะพี่
เกินค่าค่ะการันตีได้เลย
อ๋อเกินดี อ๋อพี่พิมพ์วันการันตีเลยนะคะบอกว่า
ใช่ ของเขาดีจริงๆค่ะ
ของดีจริงๆนะคะโอเคค่ะวันนี้นะคะพี่พิมพ์วันไม่เพียงแค่มาแชร์ประสบการณ์นะคะในการทานแต่ว่าวันนี้จะมาทานให้ดูเลยเป็นการยืนยันว่า
ค่ะ
กินจริงๆนะ
ใช่
พี่พิมพ์วันจะแกะแล้วนะคะ ค่ะนี่นะคะพี่พิมพ์วันก็ได้แกะกล่องออกมาแล้วข้างในมีกี่ซองคะ
ห้าซองค่ะกล่องนึงมีห้าซอง
5 ซองนะคะนี่นะคะข้างในมี5ซองแบบนี้นะคะ5ซองแต่เป็นซองที่เข้มข้นมากๆเลยเนาะพี่พิมพวันนะคะ
ค่ะใช่
เนี่ยนะคะเดี๋ยวนะคะกล่องที่ออกจากคุกไปนะคะก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของตัวดีบูลใหม่ล่าสุดจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็จะต้อง ซีลด้วยกระดาษที่แน่นหนาแบบนี้นะคะแล้วก็ข้างในมี5ซองนะคะปกติพี่พิมพวันทานวันละ
วันละซองค่ะ
1 ซองชงให้ดูเลยค่ะทานกับน้ำเปล่าประมาณไหนคะ
ใช่ ค่ะ ประมาณครึ่งแก้วได้ค่ะ
นี่เลยค่ะเดี๋ยวพวกถือให้ ผงเป็นสีอะไรคะ
สีเหลืองค่ะ
ผงเป็นสีเหลืองแบบนี้
ทานง่ายค่ะไม่มีกลิ่น
นี่นะคะก็เป็นการยืนยันนะคะว่าทานง่ายไม่มีกลิ่นไม่ขมไม่เฝื่อนไม่คาวตัดความกังวลเรื่องนี้ไปได้เลยใช่ไหมคะพี่พิมพ์วันชงกับน้ำประมาณนี้เนาะแล้วก็คนนะคะคนพี่พิมพ์วันคนแล้วนะคะนี่ก็เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะที่ทานแล้วก็เห็นผลจริงๆนะคะแล้วก็ปกติเนี่ย
ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
ทานวันละ1ซองถือว่า มันทานน้อยไหมคะพี่พิมพ์วัน
น้อยนะคะจากอาการของพี่อะถือว่าน้อยมาก
นะคะว่า น้อยมากแต่ว่าเห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ ทานน้อยมาก
ถ้าเป็นปกติเนี่ยเราทานตัวสินค้าหมายถึงว่ายาตัวอื่นเนี่ยเราต้องทานวันหนึ่งประมาณกี่รอบอะคะ
อย่างต่ำก็สองค่ะแต่ส่วนใหญ่จะสาม
อย่างต่ำ เห็นไหม2-3 รอบแต่ดีบูลนะคะเพียงแค่วันละ1ซองเท่านั้นนะคะแล้วตอบโจทย์ไวมากอย่างพี่พิมพวันนะคะ7วันนะคะรู้เรื่องเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะ
เดี๋ยวจะพี่พิมพวันจะชงแล้วดื่มให้ดูแล้วนะคะ
ค่ะ
จ้ะ นี่นะคะ ก็พี่พิมวันดาดื่มชงดื่มให้ทานให้เห็นแล้วนะคะ ก็เป็นการการันตีเลยว่าทานง่ายเห็นผลจริงขมไหมคะ
ค่ะไม่ขมค่ะ
เฝื่อนไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่มีรสชาติอะไรเนาะแล้วก็ทาน
แล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวเหมือนกับ
อืมอืม
อย่างบางทีเราทาน พวก ยาบำรุงกระดูกอย่างอื่นจะมีกลิ่นนะคะ
อือหือ อือหือ แต่ตัวนี้ confirm ว่า
อันนี้ทานง่ายค่ะ
ทานง่ายไม่มีกลิ่นแล้วก็เห็นผลชัดเจนใช่ไหมคะการันตีให้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะการันตีเลย
โอเคค่ะค่ะนี่นะคะก็วันนี้นะคะเราก็ได้แชร์ประสบการณ์ดีๆนะสำหรับคนที่มีปัญหาไขข้อเสื่อมปวดกระดูกปวดเข่าปวดสะโพกร้าวลงขาปวดหลังปวดเอวนิ้วล็อกนะคะเสียงจากผู้ใช้จริงยืนยันว่าเห็นผลจริงและก็เห็นผลไวด้วยนะคะค่ะและทิ้งท้ายที่สุดนะคะพี่พิมพวรรณเนี่ยก็มีประโยคนึงนะคะที่อยากจะบอกกับท่านผู้ชมมากๆเลยนะคะพี่พิมพวรรณบอกได้เลยค่ะ
ค่ะใช่ คือพี่โชคดีคิดว่ามันเป็นเหมือนบุญของพี่อ่ะที่ได้มาเจอดีบูล
อืม อ๋อค่ะ
มันเป็นบุญจริงๆแต่ถ้าใครอยากรู้ว่ามันดีแค่ไหนอะต้องลองดูจริงๆ
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าบอกว่าขอร้องแล้วคนที่เจ็บป่วยอยู่แล้วลองนะคะ
ค่ะ
พี่ก็ขอร้องจริงๆมันดีจริงๆเลยค่ะ
<laughs> ขอร้องเลยนะคะถึงขั้นขอร้องให้ทานให้ลองทาน
ค่ะมันดีจริงๆ
อืมมันดีจริงๆค่ะ
แล้วมันคุ้มคุ้มจริงๆค่ะกับโรคที่เราเป็นอยู่แล้วเราไม่ต้องทรมานอีกต่อไป
อืม โอ้น่ารักมากๆเลยนะคะนี่ก็เป็นเสียงจากพี่พิมพวรรณนะคะใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะลองเลยตัดสินใจซื้อเลยนะคะตามเบอร์ด้านล่างนะคะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ